มาอยู่กันในร้านกบเลี่ยนหลามแบรนด์เนม part ที่ 2 กันนะ
เย
เย้
้
เอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยพวกนายมาเปิดร้านเลยวันแรกนี่วันแรกของ part 2นะครับเริ่มกันเหมือนเดิมนะทุกคนนะราคาเสื้อผ้าเนี่ยมันจะมีขึ้นมีลงนะทุกคนเราจะตั้งตาม rate ราคาตามท้องตลาดเลยแล้วกัน ไอ้จอน
ว้ายไอ้เพิ่งเปิดร้านโจก็มา
เฮ้ยจอนมาจอนมา
จอน
ซะแล้วอ่ะ
เฮ้ ย จะไปไหนจ้าเจ้าจอนเนี่ยมานี่ก่อนตีเลย
ผมบอกเลยนะไอ้โจรคนนี้เนี่ยมาบ่อยกว่าลูกค้าประจำร้านเราอีก
ใช่ไม่รู้จะมาอะไรบ่อยขนาดนี้
แต่ดีนะเรามีเครื่องส่งสัญญาณเนี่ยนะทุกคนนะทำให้เรานั้นปลอดภัยจากการโดนขโมยของ
เฮ้ยหน้านายมีอะไรติดอะฉลาม
นั่นมันร้านดีดีช็อปรับเติม Robux กด game pass และขายรหัสไก่สุดเทพมี map ดังๆไม่ว่าจะเป็น 99 คืนในป่า พืชปะทะ Brainrot Fish Steal a Brainrot และอีกเยอะแยะเลยถ้าทุกคนสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับคือ part ที่แล้วนี่คือคลิปมันยาวมากตั้ง19 นาทีเลยอะเอเลียน
เฮ้ยยาวขนาดนั้นเชียว
วันนี้เราก็เลยจะลดคลิปให้มันสั้นลงหน่อยนะทุกคนเพราะผมตัดต่อเหนื่อยนะครับสงสารผมเถอะ
อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเจ้ากบด้วยนะทุกคน
ใช่กดไลค์ผมเยอะๆด้วยนะทุกคนนะแล้ววันนี้ทุกคนครับเรามีเงิน 5,000 นะทุกคนนะเราจะมาเซ็นสัญญาชุดใหม่กันเลยนะยี่ห้อเมเลสนะทุกคนแล้วก็ Truck and James นี่มูลค่า 1,000 กับ 1,500 นะทุกคนนะเอาล่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อในร้านค้าได้เลยนี่ซื้อมาไว้ยี่ห้อใหม่ของเรานะทุกคนโอเคสั่งมาดูซิราคาทั้งหมด 1,200 โดยที่เราซื้อแบบคู่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันใส่ได้เยอะดีเยอะสุดซองเล็กๆนี่วางได้ไหมไม่ได้นะทุกคนเราอาจจะต้องย้ายมาตรงนี้แหละ
ร้านเริ่มแออัดขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนเนี้ย
ขยายร้านเพิ่มได้ไหมอ่ะเจ้ากบ
เหมือนมันจะต้องเวลมากกว่านี้นะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีมันต้องเวลเท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันแต่ตอนนี้ยังอัปเกรดไม่ได้หรอกมั้งนี่ เดี๋ยวเรามาตั้งราคาด้วย41อนุมัติ ตั้งแบบง่ายๆไปราคาตามท้องตลาดไปเลยอุ้ยนี่ราคา 79.50 เสื้อสเวตเตอร์อุ้ย
โอ้
อุ้ยราคาแรงอ่ะ
ย
เปรียบเทียบคือเสื้อนี้คือเกือบ 3,000 เลยนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีเสื้อที่ราคาแพงขนาดนี้ที่เป็นเสื้อยืดนะ
โอ้ยฉลามบนโลกใบนี้เสื้อตัวละแสนตัวละล้านยังมีเลยนายรู้หรือเปล่า
ไม่ได้มีแค่ตัวละ199ในตลาดนัดนะเว้ย
นายอยู่ในท้องทะเลไงนายเลยไม่รู้ไงในท้องทะเลมันไม่ต้องใส่เสื้อผ้าไง
ฉันเป็นฉลามชีเปลือย ไม่เคยซื้อเสื้อ
วิ่งเข้าอย่างนี้แหละคุณจอนนะผมก็อยู่ตรงนี้เนี่ยไม่เห็นผมอ่ะ
ฉันว่าเกมนี้บางทีโจรมันก็มาบ่อยไปนะ <laughs> มาบ่อยมาก
มาแต่หลังร้านเนี่ยไม่เข้าหน้าร้านบ้างอะฮะ
อุ้ยแต่จะว่าไปเนี่ยเราแก้เวล7แล้วนะถ้าเกิดเวล7เราสามารถจ้างแคชเชียร์ได้แล้วนะว่าฉลามนายจะไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
จะได้ไปทำอย่างอื่นสักที
เหมือนว่าจะมีให้เราซื้อของตกแต่งตรงนี้นะทุกคนนะผมดูซิว่ามันจะเป็นยังไงสวยแค่ไหนอ๋อมันเป็นโคมไฟเราจะมาตกแต่งเพื่อให้ร้านเรามันดูดีมากขึ้นดูหรูดูฮาหลา
นั่นมันประตูนะจะขอบนะจะเอาตรงนั้นจริงแง
ไหนจะ วางข้างหน้าจริงดิ
ก็เวลาเดินจะได้ เห็นชัดๆไงอยู่ตรงหน้าเลยลองดูก่อนเดี๋ยวค่อยย้ายก็ได้ถ้ามันไม่ถูกใจ ปึ๊บ แต่ระวังเสื้อจะโดนเทียนเผานะทุกคนนะ
นี่คือกลยุทธ์ให้ซื้อเสื้อใหม่เพราะว่าเสื้อเก่าถูกเผา
ใช่นี่คือแผนของฉัน <laughs> ถามพวกนายสองอย่างเลยระหว่างกำแพงสีขาวกับสีม่วงที่มีลายดอกไม้เหมือนกันทั้งคู่จะเอาวันไหน
ฉันว่าสีขาวดีกว่านะ
ว่าแต่ฉันอยากให้ร้านมีสีสันน่ะเอาสีม่วงได้ไหม
เอาสีอะไรดีอะไปชุบกันเร็ว
1 2 3กันไกล
เอ๊ได้สีขาวเว้ย
ฉลามชนะ โอเคสีขาวนะทุกคน พื้นก็เป็นพื้นสีขาวเหมือนกันไปจะได้เข้ากับกำแพงนี่ไงพวกนายแล้วเราเปลี่ยนสีแล้วเป็นไงดูแฟนตาซีขึ้นไหม
โอ้ยร้าน้ดูสว่างจ้ามากกว่าเดิมเลย
โอ ย
โจรบุยแล้ว
ฉันรีบมาอย่างไว
<laughs> เอเลี่ยนนายเป็นนักวิ่งไม่ได้วิ่งไวมาก
ฉันไม่ชะล่าใจเด็ดขาดอ่ะฉันจะรีบวิ่งมาเลยถ้าโจรมา
ดีดีดีนอกจากจะเป็นเจ้าของร้านก็มีสิ่งหนึ่งที่นายเหมาะก็คือเป็นรปภเนี่ยแหละจะว่าไปไม่เคยลองเดินมานี่เลยทุกคนอยากรู้ว่าเป็นยังไงเราเดินมานี่สุดแล้วเขาไม่ให้เราไปแล้วทุกคนครับมีเหมือนอนุสาวรีย์อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นะตอนนี้ใกล้เข้าเวล7เต็มทีแล้วนะใกล้แล้วใกล้จะมีพนักงานเป็นของตัวเองแล้วขอบคุณสำหรับบัตรเครดิตเป็นอะไรที่สะดวกมากทุกคนใช้กันเยอะๆเลยนะครับบัตรเครดิตแล้วสบายใจไม่ต้องทอนเงิน ขอบคุณแม่ครับคนนี้แหละบัตรเครดิตอีกแล้วขอบคุณมากเลยขอบคุณที่ใช้บาลกุล
บริการ
บริการ
โอ้โหกำไร 3,000
ว้าย
โอ้รีวิว5ดาวเต็ม
โอ้โหร้านแล้วนี่มันคุณภาพจริงๆกบและหลามแบรนด์เนมมาต่อนะมา <laughs> ถือลังตั้งแต่เริ่มวันเลยแหละฉลาม เนี่ยคือถ้าเกิดเป็นไปได้ในวันนี้เราทำให้ถึงเวล8นะเราจะสามารถขยายร้านได้ขั้นแรกนะพวกไหนนะ
โอเค
จะพยายาม
เวลเราเพิ่มแล้วพวกไหนจ้างพนักงานเลยดีกว่า
เอ
เฮ้ย
๊
เดี๋ยวผมจะจ้างมาเลย1คนนะทุกคนครับจ้างมาแบบนี้ไหนดูซิพนักงานเราหน้าตาเป็นยังไงบ้างโอ้
โอ้พนักงานสาวสวย
โอ้ ไอโจนี่เราจ้างมาเป็นพนักงานดีไหมแบบไปขโมยของร้านอื่นมาให้เรา <laughs> บ่งบอกถึงความแพงของร้านเราเพราะพนักงานเรานี่แบบดูหรูดูแพงมากสมกับเป็นร้านแบรนด์เนมกบเล่นแหลม
แล้วดูเด็อันเนี้ยเขาแต่งตัวเข้าธีมพวกเราด้วยนะเป็นสีเดียวทั้งตัวเลยอ่ะ
ชมว่ามันไม่แฟนตาซีมาเดี๋ยวฉันจะมาเปลี่ยนยูนิฟอร์มให้เขาแบบสีคล้ายๆเราหน่อย นี่เลยสีที่แตกต่างจากเรา
โอ้โห สีอย่างแสบอะ
ต้องอย่างนี้แหละถึงจะเข้ากับเจ้าของร้านนะเจ้าของร้านนี่สีสดใสกันทุกคน
เปลี่ยนสีตัวได้ไหมเจ้ากบเอาสีแดงล้วนเลย
คือเล่นให้เขาดูเป็นคนไม่ต้องแบบดูเหมือนสัตว์ประหลาดของพวกเราก็ได้นะ แล้วก็ถุงช้อปปิ้งนะฮะเราสามารถเปลี่ยนได้ให้ถุงเรามาดูหรูดูแพงดูมีมูลค่ามากขึ้นโดยที่ ราคามัน 1,000 เท่ากันมาเลยไงอยู่ที่ว่าเราจะเลือกลายไหนนะครับฉันว่าน่าจะสีส้มนี้ไปเลยดีกว่าสวยดีนี่เวลาลูกค้าใส่ถุงกลับบ้านจะได้แบบสีส้มแบบนี้ไป อู้ดูหรูดูแพงดูก็รู้ว่าซื้อมาจากตลาดนัดเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เอาเสื้อยืดสีเทานี้มาให้กับคนนี้ เรียบร้อยกำไรก็ขาดทุนหน่อยเพราะว่าเรานั้นซื้อของเยอะเราจะมาซื้อพวกคลังเก็บกล่องนะเพราะว่าตรงคลังเรานี่มัน ของวางบนพื้นได้เยอะมากนะทุกคนดูสิ
ก็ไปขยะเลยอะตอนเนี้ย
เอาล่ะนี่วางแล้วพวกนายเราจะเอากล่องใส่ได้เลยจะได้โล่งขึ้นหน่อยบนพื้น
ไม่พออยู่ดีแฮะ
เต็มแล้วอ่ะเจ้ากบอ่ะ
เดี๋ยวฉันซื้ออีกเลยฉันรู้ว่ามันอาจจะไม่พอนี่เตรียมมาซื้ออีกเอากล่องออกให้หน่อยซิมันวางไม่ได้กล่องด้านใน โอเควางได้แล้วแล้วเราก็เริ่มวันนี้โดยที่เรายังไม่ได้เปิดร้านเลยพวกนาย
อ้าว ก็ว่าอยู่ทั่ว
เอ้ยแต่แปลกนะพอเราไม่เปิดร้านโจรมันก็ไม่มาเหมือนกันว่ะมันต้องร้อยเราเปิดร้านก่อน
มาตอนที่พวกเรายุ่งๆไงจะได้ไม่ทันดูอ่ะ
อ๋อโหโจรนี่มันฉลาดจริงเลยนะโอ้ยอย่างนี้อยากรู้ว่าเราสามารถย้ายคอมไปไว้ตรงคลังได้ไหมอ่ะโอ้ยมันย้ายมาตรงคลังได้ว่ะก็ดีนะ
เฮ้ยก็ควบคุมตรงนี้ได้เลย
นี่ เราจะได้มีพื้นที่ว่างในร้านไงนี่ไง
ระวังโจรไม่ได้ขโมยแค่เสื้อผ้าแต่จะขโมยคอมด้วยนะ
ถ้ามันมีแรงยกก็ให้มันไปเถอะนะฉลาม
นายคิดว่าขอไปตู้เซฟอ่ะ <laughs> ฉันขอจัดร้านหน่อยนะ
ได้เลยตามอิสระนายเลยฉันเชื่อว่านายมีไอเดียเรื่องการจัดร้านแต่นายอยากจัดกับฉันไหมสักนัดหนึ่งนายอยากจัดกับฉันไหมสักนัดหนึ่ง
เฮ้ย ใจเย็นจะกบใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวฉันขอไปหานวมกันแป๊บนึงจะได้ไม่เจ็บ
อาหารนวมเคส่วนลำโพงนี่ฉันจะย้ายไปหลังแคชเชียร์ได้ไหมวะมันตั้งได้ไหมไม่ได้นะทุกคนอาจจะต้องมาตั้งไว้ มุมร้านเลยดีกว่านี่มุมที่มันไม่ได้วางเสื้อผ้าเราตั้งไว้ตรงนี้เลยละกันนี่อย่างนี้คือให้คนเขาแบบว่าเอ้ยเสียงเพลงมาจากไหนอ่ะเฮ้ยอยู่มาจากไหนวะเฮ้ย
หาไม่เจอ
โอ้ยเจ๊ส่งของออนไลน์นะตอนนี้ ผมมาตั้งหลายตัวแล้วต้องการเสื้อผมแค่ตัวเดียวแหละส่งครบไม่นี่คือได้แบบ 3,000 เลยนะเว้ยหูโคตรแพง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอนจอนจอน
เฮ้ยโจรมา
จอน อันนี้เสื้อเท้าโอเคเสร็จออเดอร์แรกแล้วนะครับ
เอ๊มาแล้วมาแล้ว
ร้านขวาด้วยก็ชายหาดเหมือนกันเอ้ยครบแล้วหมดทุกออเดอร์นะทุกคนสบายใจเลย อ้าวเว้ยเพิ่มพอดีเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช้เงิน 2,000 ในการขยายนะ จิบๆมากเรามีตั้ง 6,000 โอเคซื้อเลยโอ้นี่ไงโอ้
โอ้ย กว้างขึ้นไปข้างหลังอีก
มันกว้างมาทางนี้ออกมาเป็นแนวยาวนี่เองนะทุกคนแต่แคบเหมือนเดิมทางแคบเหมือนเดิมนี่แล้วก็มาวางไอ้พวกสิ่งก่อสร้างให้มันไกลขึ้นอันไหนที่มันอยู่ใกล้แคชเชียร์ก็ออกไปหน่อยเพราะว่ามันจะรกเกินไป นี่อันนี้ก็วางนี้
ดีใจจังเลยโล่งสุดๆเลยอ่ะ
เออลูกค้าจะได้เดินสะดวกสักที
ฉันว่านะมันอาจจะเป็นแนวยาวไปจนถึงนี่เลยนะทุกคนนะดูดิมันเหมือนมันจะยาวได้ยันนี่เลยนะ
โอ้ยยาวขนาดเนี้ยพวกนายคนไหนพกลูกบอลมาบ้าเอามาเตะเลยดีกว่า
เอาล่ะร้านเรานี่จะคลองตรงนี้เลยจะคลองตรงโซนนี้ให้หมด
เห็นไอ้เรียนแล้วนึกว่าจอด
แล้วอย่างหนึ่งนะพวกนายคือเราสามารถเซ็นสัญญาได้แล้วรอบนี้มีรองเท้าให้เราได้ขายด้วยนะเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
อาเซ็นมาเลยแล้วกันนะอันนี้
เฮ้ยแสดงว่าเราต้องซื้อเชลฟ์ของรองเท้าด้วยอะดิ
ใช่ฉลามเดี๋ยวซื้อเชลรองเท้ามาด้วยนะทุกคนอันนี้สามารถใส่รองเท้าได้อันนี้15โอเคซื้อนี่มาทั้งหมด 2,800 ไหนดูซิขายรองเท้าเป็นไงบ้างแต่ว่าขอเอาฉันมาวางไว้ฉันวางไว้นี่ก่อนแล้วกันนะนี่ โอ
เทเด้
ว้าว คนนี้เขาซื้อรองเท้าไปแล้ว2 คู่เลย
โอ้โหแสดงว่าเขาติดใจเขาได้ซื้อไปฝากแฟนเขาด้วย
ว้าวโอ้ย
โอ้ยไม่ใช่เขาจะเดินสี่ขาตั้งหาก
โอ้ย
ว้าย
คนบ้าอะไรเดินสี่ขาฉลาม
คนบ้าไงจ๊ะครับ
อ๋อคนบ้าโอเค ร้านที่ดีทุกคนครับก็ต้องมีตกแต่งรูปภาพด้วยนะแล้วก็อันนี้คืออะไรวะเนี่ยซื้อมาก่อนแล้วกันนะทุกคนเราจะได้มีของตกแต่งที่มันเสริมบรรยากาศในร้านให้มันดูฮาหลูฮาหลาฮาหลาติดตั้งเลยอ๋อมันคือเหมือนแจกันนะ ใช่ไหมเนี่ยหรือว่าน้ำเต้าปูปลาส่วนหนึ่งเป็นรูปภาพเดี๋ยวเรามาตั้งหลังแคชเชียร์เลยเพราะว่ายังไงจุดนี้เป็นจุดที่คนก็ต้องมองมาเห็นแน่นอนเพราะว่าต้องมาคิดเงินไง เดี๋ยว
ภาพลอยได้
คือมันไม่ได้อยู่ใน background หรอกแหละเอาใหม่สิ อันนี้นี่เขาอยู่หลังหน่อย
โอ้โหขอโทษนะคุณพนักงานเมื่อกี้เต็มหน้าเลย
นี่พวกนั้นถ้าเกิดว่าเราเวล9ใช่ไหมต่อไปเราจะขายหมวกกับกระเป๋าได้แล้วนะเว้ย
นี่เราจะขายแบบแฟชั่นสุดๆไปเลยนี่นะ
เสื้อกางเกงหมวกกระเป๋ารองเท้าโอ้โหขาดแต่เกงในแล้วตอนนี้ เลเวลเพิ่มแล้วทุกคนค่ะมาอ้าวแล้วโจรขโมยกล่องนี้ไปแล้วอ้าว
อ้าว
ไม่มีใครอยู่อ่ะ
ไม่แจ้งเตือนเลยนะ
ไม่มีใครเฝ้าตรงนี้เลยแหละเสียงมันดังมาว่าสัญญาณ
ไม่ดังอ่ะเพราะมันไม่ได้ผ่านห้องสินค้าแน่เลยอ่ะ
โอ้โหมันมาหยิบของที่อยู่ตรงนี้นี่เองอ๋อเดี๋ยวเรามาเซ็นสัญญานี้เลยทุกคนครับราคา 4,000 เรามีเงิน 4,500 ทุ่มสุดตัวเพราะฉันเชื่อว่าคนน่าชอบซื้อหมวกซื้อกระเป๋ากันนะเซ็นมาเลยอันนี้อ๋อคือถ้าเป็นกระเป๋าสามารถวางชั้นเดียวกับรองเท้าได้นะส่วนชั้นหมวกนี่คือราคา700กับ 1,000 จะมาซื้อ 1,000 ไปเลยไหมเพราะว่ามันจะได้12หัวเลยนะ
เออ
โอ้ย
เอาอันใหญ่ไปเลยทีเดียวดีกว่าจะกดจะได้ไม่ต้องซื้อหลายรอบ
ใช
ใช่
่
เอาอันที่คุ้มๆเลยอ่ะ
ก็เราเก็บเงินสักครู่นะทุกคนครับ เอาล่ะทุกคนครับตอนนี้เรามีเงินแล้วนะฮะอย่างรวดเร็วไปขายของมาเมื่อกี้อย่างแรกคือเป็นชั้นวางกระเป๋านะทุกคน1อันแล้วก็วางหมวก1อัน 2,500 อาจจะไว้ฝั่งนี้ก่อนทุกคน นี้แล้วก็เอาอันนี้ออกไปย้ายไปที่อื่นหน่อยไว้ตรงมุมตรงนี้ก็ได้นะ ปึ๊บ
และได้เวลาจัดเรียงหมวกแล้วอ่ะ
วางเลยฉลาม
วางหมวกและกระเป๋าให้เรียบร้อยตรงนี้พอดีเลยโอ้โหดูใส่หมวกให้กับ
เฮ้ย
โอ้
หุ่น
ยบอกอย่างเท่
เอาล่ะโอ้กระเป๋านี่โอ้ฉันว่าโจรนี่ต้องซื้อนะเพราะว่าเหมือนกระเป๋าปล้นธนาคารเลยว่ะ
เออน่าจะป้อนได้เยอะแหละ
เอาเป็นว่าวันนี้คือจบแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหวังว่าจะชอบกันนะคะถ้าอยากดูต่อคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าอยากดูต่อ
ฝากคอมเมนต์เยอะๆเลยนะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กันด้วยล่ะ
ไปแล้วทุกคนครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ผลประกอบการกำไร 4,000 ว้าว
ว้าว
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน